สวัสดีครับทุกท่านครับเดี๋ยววันนี้จะพาทุกท่านไปเดินถนนคนเดินขุนหาญนะครับ หรือว่าตลาดถนนคนเดินอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษนะครับ อยู่ตรงข้ามกับตลาดสดเทศบาลตำบลขุนหาญอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษนี่เองนะครับ นี่ตลาดสดขุนหาญนะครับ ในส่วนของถนนคนเดินก็อยู่ตรงข้ามกับตลาดสดขุนหาญนะครับ เดี๋ยวเราไปเดินชมกันนะครับ คุณผู้ชมครับ นี่นะครับคุณผู้ชมครับก็คือถนนคนเดินอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษนะครับ คุณผู้ชมครับโอ้โห น่าทานมากๆนะครับ คุณผู้ชมครับดูครับ อ่าปลาตอปลาเผา โอ้น่าทานมากๆเลยนะครับ คุณผู้ชมครับดูครับ เดี๋ยวจะพาทุกท่านนะครับ ไปเดินชมข้างในกันนะครับ คุณผู้ชมครับ นี่เป็นบรรยากาศของถนนคนเดินขุนหาญนะครับ ซึ่งของกินเยอะมากๆนะครับ คุณผู้ชมครับ โอ้คนก็เยอะพอสมควรนะครับ นี่คือบรรยากาศของ ตลาดสดอำเภอขุนหาญนะครับ มาชมกันต่อนะครับ ถนนคนเดิน อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษครับ ส่วนมากก็จะเป็นของกินนะครับ เยอะมากๆนะครับ ของกินครับ ของกินเยอะครับตลาดนี้ อาหารการกินแบบบ้านๆนี้เยอะมากๆนะครับ หมกปลาซิวครับ โอ้น่าทานมากๆครับ ถนนคนเดินของขุนหาญนี่จะเป็น ถนนคนเดินที่ขายอาหารการกินซะมากกว่านะครับ ซึ่ง อาหารเยอะมากๆนะครับ อาหารการกินเนี่ย เยอะจริงๆครับ นี่ครับ อ่าน้ำส้มสิบบาทนะครับ โอ้โหน่า น่าทานมากๆนะครับ อ่ะสิบบาทนะครับ อ่าเอาแก้วหนึ่งครับ สิบบาทนะครับ น้ำแตงโมนะเออน้ำส้มโอ้ยพูดผิดน้ำส้มน้ำส้ม สิบบาท อ่ะ อันใหญ่เท่าไหร่อันใหญ่ อันใหญ่เอาอันใหญ่แล้วกันครับอ่าอันเล็กไม่อิ่ม <laughs> โอ้คนเริ่มเยอะแล้วนะครับ ถนนคนเดินขุนหาญ โอ้ถนนคนเดินขุนหาญครับคนเยอะมากๆครับ ดูบรรยากาศครับ ถนนคนเดินอำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับโอ้คนหลายแห่งครับพี่น้อง เป็นตลาด เสื้อผ้ามือสองแล้วก็ อาหารการกินนะครับ อาหารการกินนี่จะเยอะมากๆนะครับ ยาวเข้าไปจน สุดซอย บรรยากาศของถนนคนเดิน อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษครับโอ้ขาหมูมาพอเป็นตาแสบพี่น้อง ที่ถนนคนเดินอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษครับ ผมก็เดินฟันฝ่ามา จนถึงท้ายซอยแล้วนะครับ นี่เป็นบรรยากาศของถนนคนเดินอำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษครับ โอ้ปลาหมึกเป็นตะแสบครับพี่น้องครับ ด้านท้ายๆก็เป็นเสื้อผ้ามือสองนะครับ นี่คือบรรยากาศของถนนคนเดินอำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษนะครับสุดแล้วครับพี่น้องครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ